สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครูปัทมารีนะคะ ก็วันนี้นะก็ FC ก็เรียกร้องนะคะ อยากให้แม่เปิด ดวงนะคะ เปิดดวงประจำวันของคนเกิดแต่ละวันนะคะ ก็จะมีวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคารนะคะ วันพุธ วันพฤหัสนะคะ วันศุกร์นะคะ วันเสาร์นะ เดี๋ยวแม่ครูจะมาดูนะคะว่า ช่วงนี้นะคะคนวัน อาทิตย์ก่อนเลยดีกว่า เอาวันอาทิตย์นะ ในเดือนหน้านี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะ คนวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะดูให้นะจ๊ะ สถานการณ์เป็นอย่างไรเนาะ ก็จะเป็นเรื่องในเรื่องของการงานนะ ดูในเรื่องการงานก่อนนะ ของคนวันอาทิตย์นะคะ สดใสดีนะคะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ การงานนะ แต่ว่าบางทีก็ต้อง ให้หมั่นสวดมนต์นะคะ สวดมนต์นะ แล้วก็ นี่ จะติดต่องานจะได้งานเกี่ยวกับต่างแดนต่างชาตินะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งพา นี่เห็นไหม เป็นขาวๆดำๆ อันนี้ก็เปรียบเหมือนครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าอะไร บางทีไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยกลและมนต์คาถานะคะ คนวันอาทิตย์นะ อันนี้สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องการงานนะลูกนะ แล้วก็คนวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ นี่ ในเรื่องความรักจะมีเรื่องปวดหัวนะคะ <laughs> เรื่องปวดหัวเข้ามานะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คนวันอาทิตย์นะ ความรักไม่ค่อยดีนะคะ จะมีเรื่องให้ปวดหัวให้เครียดนะคะ ด้านโชคลาภนะคะ ดีนะคะ โชคลาภของคนวันอาทิตย์ใช้ได้เลย ให้ซื้อเลขเก่าๆนะคะ เลขเดิมที่เราเคยซื้อนะคะ ที่เคยถูกนะ จะเป็นเลขเดิมนะคะ ที่เราเคยซื้อนะคะ อันนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือวันจันทร์ วันอาทิตย์ก็หมดแล้วนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ความรัก แล้วก็โชคลาภนะคะ คราวนี้มาดูดวงให้สำหรับคนวันจันทร์นะจ๊ะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ในเรื่องของการงานนะลูกนะ 1 2 3 ในเรื่องของการงานก็จะได้ติดต่อได้งานได้เงินนะคะ จากต่างถิ่นต่างแดนเหมือนกันนะคะ จะได้งานเกี่ยวกับ ระหว่างประเทศนะคะ ในคนวันจันทร์นะ ความรักนะคะ ความรักของคนวันจันทร์มาดูซินี่ให้ขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของความรักบางทีก็จับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ นี่ ความรักเดิมๆก็วนเวียนยังวนเวียนยังวนเวียนนะคะ บางทีอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของเงินทองด้วยนะคะ คนวันจันทร์นะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภ จะมีคนนำทางแสงสว่างนะคะ โชคลาภนะคะ อยากมีโชคมีลาภก็ทักมาหาแม่ครูได้นะคะ มาจุดเทียนมงคลกันนะคะ นะ อันนี้สำหรับคนวันจันทร์ ต่อไปนะคะ วันอังคาร มาดูคนวันอังคารกันนะคะ ในส่วนของคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนี่ ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของเงินทองต่างๆนะคะ อาจจะได้กลับไปในทำงานในที่เก่านะคะ ที่เดิมที่เราเคยทำนะคะ พวกนี้นะ คนวันจันทร์วัน อังคารนะลูกนะ อันนี้วันอังคารนะคะ ในเรื่องของการงานและ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ วันอังคาร 50-50 นะคะ บางสิ่งก็อยากทำให้ได้ แต่มันทำไม่ได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะ บางทีก็ เป็นคนที่รักอิสระด้วยนะ นะคะ ในเรื่องของโชคลาภของคนวันอังคารนะคะ โชคลาภวันอังคาร โอ้โห ยังอยู่ข้างหลังเลยนะ ยังอยู่ข้างหลังนะคะ ยังไม่ได้นะคะ ของคนวันอังคารนะลูกนะ ต่อไปวันพุธนะคะ หน้าที่การงานคนวันพุธจะต้องทำงานเกี่ยวกับพบปะนะคะ พบปะผู้คนนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางนะคะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ การงานนี่อาจจะมีคนที่คอยขัดแข้งขัดขานะคะ สำหรับคนวันพุธนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ คนวันพุธ จะออกลักษณะหลั่นล้านะคะ เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรหลั่นล้าไม่จริงจังกับใครนะ แล้วก็ความรักก็มักจะโดนหนีจากนะคะ คนวันพุธนะ ชอบเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ โชคลาภคนวันพุธนะคะ โชคลาภของคนวันพุธ ยังไม่ได้นะคะ ยังถูกปิดหูปิดตาอยู่นะลูกนะ อย่าเพิ่งเสี่ยงนะคะ ต่อไปมาดู คนวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส จะมาดูคนวันพฤหัสกันนะ ให้ระวังนะคะ สุขภาพร่างกายนะ คนวันพฤหัสนะคะ สุขภาพร่างกายยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ สิ่งที่คิดไว้บางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของความคิดที่เราอยากทำ ไปขอความช่วยเหลือคนน่ะนะ สำเร็จนะคะ แต่ให้เรามาระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ คนวันพฤหัสนะ ในเรื่องหน้าที่การงานเงี้ยอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือของใครนะคะ ในเรื่องของความรักนะ คิดอะไรทำอะไรในเรื่องของความรักนะคะ สำเร็จนะคะ จะเจอความรักในต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อันนี้คนพฤหัสนะ โชคลาภมาดูโชคลาภยังอยู่ข้างหลังนะคะ โชคลาภ งานหนัก โชคลาภยังไม่ควรเสี่ยงนะลูกนะ ต่อไปวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะต้อง เปลี่ยนหรือขยับขยายงานจากที่เก่านะคะ หันหลังนะ อาจจะไปหางานใหม่ในที่ใหม่ทำนะคะ ก่อนไปก็จุดเทียนนำทางก่อนนะคะ เพิ่มความแสงสว่างนะลูกนะ ในเรื่องของการงานแล้วนะคะ วันศุกร์นะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักช่วยเหลือกันดีนะคะ คนวันศุกร์นะ เงินทองนะคะ ความรักดีนะ รักดีเงินดีนะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนะ สิ่งที่คิดไว้ มันก็จะมีอะไรแอบแฝงอยู่นะคะ ในเรื่องของความรัก เงินนี่จะมาทางไหน ทางที่ไม่ค่อยดีหรือเปล่า ให้ระมัดระวังนะจ๊ะ นะคะ วันศุกร์นะ โชคลาภ โชคลาภคนวันศุกร์จะมีคนนำมาให้นะคะ ก้อนใหญ่ด้วย เงินดีรักดีนะคะ วันศุกร์นะคะ จะได้ นะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังนะ บางทีเงินมันได้มาจาก มันจะเป็นรูปเดวิลขึ้นน่ะ ก็คือเป็นเงินอาจจะเป็นเงินร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ มีเรื่องให้เครียดนะคะ ปวดหัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีแนวคิดสองแง่สองด้านอยู่นะคะ ความคิดตอนนี้นะคะ วันเสาร์นะคะ ในเรื่องของความรัก คนวันเสาร์จะหยิบยื่น มีการมอบให้ จะมีคนมาขอเงินขอทองอยู่เรื่อยๆนะคะ ความรักอาจจะมีรักเก่ารักเดิมๆที่ยังวนเวียนวนเวียนนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ร้อนๆนะคะ จิตใจจะร้อนๆนิดนึงนะคะ โชคลาภ ควรเสี่ยงไหม ให้ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คนวันเสาร์นะ ขอคนรักนะคะ คนรัก ก็ได้จากคนรักแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านให้นะ ก็พอได้เอามาหมุนเวียนนะจ๊ะ โอเคจ้า ก็เดี๋ยวแม่จะทิ้ง เลข มงคลให้นะคะ ของแต่ละวันนะจ๊ะ ใครอยากดูเป็นการส่วนตัวก็ทักมานะคะ สาธุ สาธุจ้ะ